สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผม
สวัสดีครับน้องบีน้องบิ๊ก
สวัสดีครับ
ครับผม
วันนี้ผมจะมารีวิวหุ่นยนต์ Transform นะครับ ผมซื้อมาวันนี้นะครับ นี่นะครับ
วี
แปลงร่างหุ่นยนต์ได้
วี
อันนี้คือหัวฉีดน้ำนะครับ
มันเป็นรถดับเพลิงใช่ไหมครับ
ใช่ครับรถดับเพลิงครับ
ขอหน่อยขอดูด้านหลังกล่องหน่อยได้ไหมครับ
หุ่นยนต์ดับเพลิงนะครับ มีคู่มือการใช้งานนะครับ
นี่นี่นะครับ นี่นะครับอืม
ก็คือมีหลายแบบนะครับ ก็คือแบบช่วยคน จะวางแมวหรือว่าจะฉีดน้ำผมเลือกมาใช้ฉีดน้ำนะครับนะครับ อันนี้ก็สามารถถอดล้อได้นะครับ มันได้ไขควงแถมมาด้วยนี่นะครับแปลงร่างหุ่นยนต์ก็น่าจะเป็นแบบนี้นะครับข้างหลัง
อ้าวไปดูกันเลย
เรามาแกะกันเลย จะได้ง่ายๆเห็นไหมครับ แกะได้ แค่ดึงออกก็ได้ง่ายละ โอเค โอเคนะครับผมจะลองแกะแบบนี้นะครับเอ้ยไขควงเราหล่นแล้ว
อันนี้อันนี้คือทำอะไรครับ
อันนี้คือดันมันออกดันตู้มันออก
ครับ ครับ
อันนี้หัวมันปิดอยู่ใช่ไหมครับนี่ปิดอยู่เราต้องแกะ ต้องแกะแรงๆไม่งั้นไม่ออก ให้ออก นี่นะครับหุ่นยนต์เป็นแบบนี้ถือปืนได้ด้วยนะครับนี่แต่ว่าถือปืนแบบนี้ต้องหมุนมือได้ด้วยข้างนี้ อันนี้ก็หมุนมือได้นะครับสองข้างเลยหมุนได้ นี่นะครับนี่ปืนยิง จับมือนิดนึงโอเค
แล้วพ่อพ่อเห็นมันมีไขควงนี่เอาไว้ทำอะไรครับ
อันนี้เอาไว้ถอดล้อนะครับเดี๋ยวผมถอดให้
ถอดมันคือถอดอะไรได้บ้าง
ถอดล้อ จิ๊บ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 ไขไขไข จี นี่ใช้ใช้ใช้มือหมุนก็ได้นะ นี่อันนี้ก็ถอดออกมาจิ๊บ ก็อีกข้างหนึ่งออกมาเลย ใส่ไม่ตรงรูต้องใส่ให้ตรงรูนะครับไม่งั้นไขไม่ได้เลย ไขออกไม่ได้ จิ๊บจิ๊บจิ๊บน็อตมา น็อตต้องเก็บรักษาให้ดีๆนะครับห้ามหลุดหายไม่งั้นถ้ามันหล่นหายเสียบคือไม่ได้เลย
ล้อนี่ถอดได้สี่ล้อเลยเหรอครับ
ไอ
ถอดได้ทั้งหมดสี่ล้อเลยเหรอครับ
แค่สองล้อนะครับ
เหรอครับ เอาข้างล่างเหมือนมีเนี่ยเหมือนมีที่ถอดเหมือนกัน
ใช่มีที่ถอดแต่ว่าข้างล่างกรอบไม่ได้ครับ
ถอดไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่มันมันแน่นถอดไม่ได้นะครับ
แล้ว แล้วแล้วข้างหน้าถอดอะไรได้ไหมครับ ข้างหน้าแถวนี้ถอดได้ไหม
เอ้ยข้างตรงนี้ถอดได้
ถอดอันนั้นเป็นอะไรครับ
เป็นเป็นเป็นตรงรูน็อต
ครับ
ดูน็อตน็อตน็อตของเล่นนั้นเนี่ยไม่ใช่น็อตของจริงนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่น็อตของจริงน็อตของเล่น ใช่แบบนี้เลย นี่สังเกตที่น็อตนะครับมันแตกต่างกันนะครับ เนี่ยสองอันเนี้ยจะจะใหญ่กว่าสองอันเล็กเนี่ย จนกว่าจะมันใหญ่กว่าอันเนี้ยใหญ่กว่าเล็กเนี่ย
ครับ
เพราะว่า เราจะดูเราจะดูเราจะดูไม่ว่ามันเหมือนกันนะครับเราจะชอบลืมนะครับเนี่ย มันเหมือนกันมากเหมือนกันแทบแยกไม่ออกเลย
ครับ
นะครับงั้นเรามาใส่กันเลย
อ่า
ใส่น็อตกันเลย
อันนี้คือมันแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ตอนนี้แปลงแล้ว อันนี้กระบะฉีดน้ำ ใส่ล้อลงไปก่อน เสียบเข้าไปแน่นๆแล้วทำแบบนี้ถ้าจะแปลง สังเกตนะครับตรงนี้มันจะมีรูอยู่มันทำอะไรพิเศษได้นี่ต้องเสียบเข้าไปนี้
จอ
นี่ต้องเสียบ เข้าไปในนี้ต้องเสียบเข้าเข้าเข้าไปในนี้
เจ ตารามหาเลย
ไม่งั้น แขนไม่แน่นมันนี่อีกข้างนึงก็มี เสียบเข้าไปชิบ
เจ๊ป้าตาเป็นไงทำไม
เสียบแน่นละ เอาหัวลงไป
ทำไมทำไมพ่อไม่ถ่ายบิ๊ก
จึ๊บ ยัน
ครับ
เลยอ่ะพ่อ
ค่อยถ่ายบิ๊ก
ถ่ายแบบนี้เลยพ่อ
แล้วก็เสียบเข้าไปแน่นๆนี่ตัวนี้มันยังไม่แน่นนะครับต้องกดอือเสร็จแล้ว นี่นะครับ จนแต่ว่า <laughs> ไฟไม่บอกไม่มี
มีไหมครับ
ไม่มี ไม่มีนะครับ
และแล้วแล้วถ้าไม่ใส่ ไม่ใส่ถังดับเพลิงข้างหลังล่ะครับมันจะเป็นรถแบบไหนไหนลองถอดดูสิครับ ถ้าไม่ใส่
ถ้าไม่ใส่หรอก
อ่าถ้าไม่ใส่
จะเป็นรถออปติมัสพานครับ
ไม่ถ้าถ้าไม่ใส่ถังน้ำอ่ะ
ใช่จะเป็นรถออปติมัสพาน
อ่าเป็นรถที่ไม่ใส่ถังน้ำ
ใช่จะเป็นรถที่ออปติมัสพาน
ดูซิอ่าเป็นรถแบบไหน
แป๊บหนึ่งสีไม่ชิด ชิดเสียบ ตรงนี้มันเสียบได้เราเข้าไปในนี้ ทำขาให้ตรงนี่นะครับเป็นรถออปติมัสพาน
อ๋อก็จะเป็นรถหัวลากแบบนี้นะครับ เป็นรถหัวลากแบบนี้ที่ไม่มีที่ไม่มีตู้คอนเทนเนอร์ข้างหลังนะครับ
ค่ะไม่มี
นี่ครับ ว้าวนี่นะครับอ่า
โอเคตอนนี้เราจบคลิปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับในคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยบ๊ายบาย